สามตัวตรงหางเดียว สามงวดติด ไม่แน่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณอาจโชคดี งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสาม คำนวณได้ตรงๆ สองแปดหก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าป๊ะก็มีในส่วนของอ่าเลขนะคะ สามตัวตรงที่คำนวณได้จากสูตรนะคะ ที่ป้าป๊ะได้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ออกมาเป็นชุดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าในส่วนของงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม นะคะ เราจะได้เลขอะไรออกมา ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าจากสูตรเนี่ยเราจะได้เลขอะไรออกมาในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม นะคะ เราลองมาย้อนดูสถิติดูก่อนนะคะ ซึ่งจากการที่ป้าป๊ะได้ลองนะคะ ย้อนสถิติดูก็พบว่าในส่วนของสูตรนี้นะคะ ก็เข้ามาแล้ว สาม งวดติดด้วยกันนะคะ สำหรับเลข สาม ตัวบนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูเริ่มกันที่งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม เลยนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะต้องนำมาใช้ในการเข้าสูตรนะคะ ก็จะเป็นผลการออกรางวัลของงวดที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็คืองวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสาม ซึ่งรางวัลที่หนึ่งที่ออกก็คือ แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ด ส่วนเลขท้ายสองตัวก็ สองสี่ นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็สำหรับหลักร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็คือในส่วนของงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม แล้วก็ สิบหก กรกฎาคมเนี่ย ป้าป๊ะก็คือได้ลองทำการคำนวณมาให้นะคะ เพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ แล้วเดี๋ยวในส่วนของงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาป้าป๊ะก็จะอธิบายนะคะ ในส่วนของรายละเอียดการคำนวณให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกทีหนึ่งในส่วนของหลักร้อยนะคะ ก็จากการคำนวณนะคะ เข้าสูตร เราก็จะได้เลขออกมาคือเลขเก้านะคะ ส่วนหลักสิบเราก็จะได้ออกมาคือเลขหก แล้วก็ในส่วนของหลักหน่วยนะคะ เราก็จะได้ออกมาคือเลขเจ็ด เมื่อเรานำทั้งสามหลักที่เราได้เนี่ยมารวมเข้าด้วยกัน เราก็จะได้ออกมาเป็น เก้า หก เจ็ด นะคะซึ่งจากผลการออกรางวัลในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม รางวัลเลขท้ายนะคะ เลขสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกก็คือ เก้า หก เจ็ด นะคะ ก็จะเห็นว่าเป๊ะเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้ งวดถัดมานะคะ หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ข้อมูลที่เราใช้ก็จะต้องเป็นในส่วนของผลรางวัลที่ออกรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวของงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นะคะ ซึ่งในส่วนของงวด สิบหก มิถุนายน หกสาม เนี่ย รางวัลที่หนึ่งก็ออก ห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ด ส่วนเลขท้ายสองตัวก็ หกสี่ นะคะ ซึ่งจากการคำนวณนะคะ เข้าสูตรในส่วนของหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเราก็จะคำนวณได้ออกมานะคะ เหลือเป็นเลขสอง ส่วนหลักสิบก็จะได้ออกมาเป็นเลขห้า หลักหน่วยได้ออกมาเป็นเลขแปด เมื่อนำทั้งสามหลักมารวมเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น สอง ห้า แปด ซึ่งจากผลการออกรางวัลในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกสาม เลขสามตัวบนที่ออกนะคะ หรือว่าในส่วนของเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งก็ สอง ห้า แปด นะคะ ก็จะเห็นว่าเป๊ะอีกแล้วนะคะ สำหรับงวดถัดมานะคะ ก็คือที่เพิ่งผ่านมาล่าสุดเลย งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสาม ข้อมูลที่เราจะต้องนำมาใช้ก็จะต้องเป็นของในงวดก่อนก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกสาม ซึ่งรางวัลที่หนึ่งที่ออกก็ สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด ส่วนเลขท้ายสองตัวก็ แปด สาม จากการเข้าสูตรนะคะ ในส่วนของหลักร้อยเราจะเหลือออกมาเป็นเลขสอง หลักสิบนะคะ เราจะเหลือออกมาเป็นเลขแปด แล้วก็ในส่วนของหลักหน่วยเราจะเหลือออกมาเป็นเลขหก ซึ่งเมื่อนำทั้งสามหลักนะคะ มารวมเข้าด้วยกัน เราก็จะได้เลขออกมาคือ สอง แปด หก ซึ่งจากผลการออกรางวัลในงวด สิบหก กรกฎาคม หกสาม ที่ผ่านมา เลขนะคะ สามตัวบนที่ออกก็ สอง แปด หก นะคะ ก็จะเห็นว่าเป๊ะเลยนะคะ เข้าวินมาแล้ว สาม งวดติดเข้าด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าในส่วนของงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม เลขที่ได้จากสูตรนะคะ จะประกอบไปด้วยเลขอะไรบ้าง ป้าป๊ะก็อยากเน้นย้ำเพื่อนๆอีกครั้งนะคะว่าในส่วนของสูตรนี้นะคะ ป้าป๊ะก็ได้ลองทำการย้อนหลังไปให้ย้อนหลังไปทั้งหมด หก งวดด้วยกันนะคะ ก็จะพบว่ามันเข้า ติดต่อกันมาเนี่ย สาม งวดนะคะ แต่ว่าในส่วนของงวดหน้าก็คือ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะยังเข้าอยู่หรือเปล่านะคะ ป้าป๊ะก็เพียงแค่นำเสนอแนวทางนะคะ มาฝากเพื่อนๆเท่านั้นนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาด้วยตนเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยว่าในส่วนของงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม เลขที่เราจะได้ออกมามีเลขอะไรบ้างนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าในส่วนของสูตรนะคะป้าป๊ะ คำนวณอะไรยังไงนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ เพราะว่า ป้าป๊ะก็จะพยายามใช้สีของปากกานะคะ ในการเขียนเลขแต่ละหลักเนี่ยให้มันต่างกันนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ดูตามได้นะคะ อย่างในส่วนของหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเราก็จะนำหลักพันของรางวัลที่หนึ่งนะคะ มาบวกด้วยกับหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสองตัว แล้วก็ไปบวกด้วยหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบของรางวัลเลขท้ายสองตัว แล้วก็ไปบวกกับค่าคงที่คือสองนะคะ ซึ่งจากการบวกของเราเราก็จะได้ออกมาทั้งหมด สิบห้า ส่วนอีกบรรทัดถัดมานะคะ ที่เป็นสูตรที่ใช้สำหรับการคำนวณหลักร้อยนะคะ ก็เราจะนำในส่วนของหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งก็คือเจ็ด ไปคูณกับค่าคงที่คือห้านะคะ คูณกันออกมาก็จะได้สามสิบห้า หลังจากนั้นเราก็จะนำนะคะ สิบห้า กับ สามสิบห้า มารวมกัน ก็จะได้ออกมาเท่ากับ ห้าสิบ เหมือนเดิมนะคะ เวลาที่เราทำสูตร ถ้าสมมติว่าเราได้ออกมาเป็นเลขสองตัวนะคะ เราจะต้องทำการตัดหลักแรกทิ้ง แล้วก็คงหลักหลังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของหลักหลังเนี่ย เราก็จะเหลือตัวเลขนะคะ สำหรับหลักร้อยก็คือเลขศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหลักสิบนะคะ ในส่วนของหลักสิบป้าปะก็จะใช้ในส่วนของ อ่า หลักพันนะคะ ของผลการออกรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งในที่นี้ก็คือสาม ไปคูณกับค่าคงที่คือเก้านะคะ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ส่วนถัดมานะคะ ก็จะนำหลักแสนนะคะ ของรางวัลที่หนึ่งก็คือแปด ไปคูณกับค่าคงที่คือหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ออกมาเท่ากับแปด ถัดมาเราก็จะนำหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสองตัวคือสาม ไปบวกกับค่าคงที่คือเจ็ดนะคะ ก็จะได้ออกมาเท่ากับสิบ เราก็จะนำผลที่ได้เนี่ยไปคูณกับค่าคงที่สอง ก็จะได้ออกมาเป็นยี่สิบ ส่วนนะคะบรรทัดต่อมา เราก็จะนำในส่วนของ อ่า หลักแสนนะคะ ของรางวัลที่หนึ่งในที่นี้ก็คือแปด ไปบวกกับค่าคงที่ก็คือเก้านะคะ เราก็จะได้ออกมาทั้งหมดเท่ากับ อันนี้ได้ทั้งหมดสิบเจ็ดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำ ยี่สิบเจ็ด แปด ยี่สิบ บวกด้วย สิบเจ็ด ก็จะได้ เจ็ดสิบสอง นะคะ นำมารวมกัน เหมือนเดิมนะคะ พอเป็นเลขสองหลักเราจะต้องตัดหลักแรกทิ้ง แล้วก็ เหลือหลักหลังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในส่วนของ หลักสิบนะคะ ตัวเลขที่เราได้จากการเข้าสูตรก็จะเหลือออกมาเป็นเลขสอง ในส่วนของหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็คือเราจะนำในส่วนของหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งก็คือแปดไปบวกกับหลักหมื่นนะคะ ก็คือเจ็ดแล้วก็ไปบวกกับหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสองตัวคือสามแล้วก็บวกกับค่าคงที่คือสอง เมื่อนำทั้งสี่ค่านะคะมารวมกันก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบนะคะ ส่วนถัดมาเราก็จะนำหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งคือแปดไปบวกกับหลักหน่วยของ รางวัลที่หนึ่งก็คือหก แล้วก็บวกกับในส่วนของหลักสิบของรางวัลเลขท้ายสองตัวคือห้านะคะ เราก็จะได้ออกมาเท่ากับสิบเก้า หลังจากนั้นเราก็จะนำค่าสิบเก้านี้ไปคูณกับค่าคงที่สี่ก็จะได้ออกมาเป็นเจ็ดสิบหก เราก็จะนำยี่สิบที่เราได้ก่อนหน้านี้นะคะมาบวกกับเจ็ดสิบหกก็จะได้ออกมาเป็นเก้าสิบหก เหมือนเดิมนะคะพอเป็นเลขสองหลักเราจะต้องทำการตัดหลักแรกทิ้ง แล้วก็คงหลักหลังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในส่วนของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามนะคะจากการใช้สูตรนี้นะคะเราจะได้เลขสามตัวเนี่ยออกมาเพียงแค่ชุดเดียวนะคะ ซึ่งเลขที่ได้ก็คือศูนย์ สอง หกนะคะก็จะได้ออกมาเพียงแค่ชุดเดียว ยังไงเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันนะคะแต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่า ในส่วนของ เลขที่ได้จากสูตรนี้นะคะมันก็ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะแต่ว่าเพียงแค่ว่าจากสถิติย้อนหลังเนี่ยคือมันเข้ามาแล้วสามงวดติดนะคะถ้างวดหนึ่งสิงหาคมหกสามเข้าก็จะเป็นสี่งวดติด และถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะในส่วนของ หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะที่ได้จากสูตรนี้ ก็จะมีไปตรงกันกับคลิปก่อนหน้านี้ที่ป้าปะได้ลงไว้ในส่วนของเลขเด็ดที่คำนวณได้จากสูตรบนนะคะซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้าวินมาแล้วหกงวดติดนะคะ ในสูตรนั้นก็จะมีเลขสองตัวบน ที่เป็นเลขสองหกนะคะโดยที่เพื่อนๆก็ สามารถตามไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะในคลิปตามต่อสูตรบนหกและแปดงวดติดงวดที่แล้วคำนวณได้แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้าแต่ออกแปดหกนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะสำหรับท่านที่สนใจ แล้วก็เน้นย้ำอีกรอบนะคะเลขก็คือเลขนะคะอาจจะมีถูกมีผิดป้าป๊าก็เพียงแค่นำเสนอแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทราบเท่านั้นยังไงเพื่อนๆก็โปรดตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ